หลาย ๆ เป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าไม่ใช่เรื่องเงินเนาะอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพก็ดีเนี่ยเวลาเราตั้งเป้าหมายเรามักจะตั้งเป้าหมายใหญ่ๆครับอย่างเช่นอ่ะบางคนอยากเก็บเงินก็อาจจะอยากเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้านบาทเลยนะฮะหรือว่าบางคนอยากลดน้ำหนักนะครับอย่างผมเนี่ยก็มีแผนปีนี้เหมือนกันนะฮะอ่ะสมมติผมอยากลดน้ำหนัก ผมอาจจะแผนว่าเออผมอยากลดสิบกิโลเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่เรามีเป้าหมายใหญ่มากๆมันมีโอกาสที่มันจะล้มเลิกได้ง่ายครับเพราะว่าเวลาที่เราจะทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากอะนะฮะขี้เกียจนะครับเดี๋ยวพอไฟเราเริ่มหมดเนาะนะครับหลังจากช่วงที่ตั้งเป้าหมายมาแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆครั้งเราล้มเลิกไปแล้วก็ไม่สามารถทำตามเป้าหมายนั้นได้ดังนั้นการตั้ง small win เล็กๆก่อนนะครับอย่างเช่นช่วงเนี้ยผม plan นะครับว่าเฮ้ยผมขอสิบห้าวันแรกนี้ก่อนนะครับในการที่ผมเนี่ยออกไปเดินทุกวันวันละสามสิบนาทีนะครับโดยที่ยังไม่ต้องสนใจน้ำหนักก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะโฟกัสที่น้ำหนักนะครับอาจจะเริ่มจากสองโลก่อนนะครับอ่ะหนึ่งโลก่อนนะครับแบบนี้คือการตั้ง small win เล็กๆเนาะซึ่งเรื่องเงินก็คล้ายๆกันนะครับสมมติคุณตั้งเป้าว่าคุณอยากจะเก็บ หนึ่งแสน บาทแรกนะฮะหนึ่งล้านบาทแรกนะครับก็ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนนะครับว่าช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนนี้ขอเก็บให้ได้สัก ห้าพัน ก่อน หนึ่งหมื่น ก่อนนะแล้วเริ่มทำไปเรื่อยๆเนาะเพื่อให้มันเกิดนิสัยนะครับการเป็น small win เล็กๆตรงนี้มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินใหญ่ๆของคุณได้ง่ายขึ้นครับ